บทที่ 7637 7638 ก่อนหน้านี้ราชวงศ์ส่วนใหญ่เป็นเพียงหุ่นเชิดของรัฐบาลที่ปกครอง และบางครั้งก็เป็นหุ่นเชิดของรัฐบาลปกครอง รัฐบาลส่วนมากจะเรียกราชวงศ์มาเฉพาะเมื่อจำเป็นเท่านั้น และราชวงศ์ก็ไม่มีโอกาสแทรกแซงกิจการของรัฐในเวลาอื่นๆยิ่งไปกว่านั้น พรรครัฐบาลและคณะรัฐมนตรีมักระมัดระวังราชวงศ์อยู่เสมอ โดยให้ความเคารพอย่างผิวเผินแต่ป้องกันไม่ให้ราชวงศ์แทรกแซงกิจการของชาติ อย่างไรก็ตามอิทธิพลของเฮเลนาในยุโรปเหนือนั้นโดดเด่นเป็นพิเศษ และพระองค์ก็ยังทรงมีชื่อเสียงอันโดดเด่นทั่วทั้งยุโรปและแม้แต่ทั่วโลก นอกจากการสร้างภาพลักษณ์ระดับนานาชาติที่สมบูรณ์แบบให้กับประเทศนอร์ดิกแล้ว พระองค์ยังทรงนำการลงทุนจำนวนมากมาสู่ประเทศนอร์ดิก ด้วยความช่วยเหลือของราชินีเช่นนี้ รัฐบาลนอร์ดิกชุดปัจจุบันจึงสามารถบรรเทาแรงกดดันได้มาก รัฐบาลจึงให้ความสำคัญกับพระองค์เป็นอย่างมาก และยินดีให้เฮเลนามีส่วนร่วมในกิจการของรัฐในระดับหนึ่ง พวกเขาจะพิจารณาอย่างจริงจังและพยายามนำข้อเสนอแนะของเฮเลนาไปใช้ ซึ่งทำให้เฮเลนามีอำนาจที่แท้จริงในระดับหนึ่ง ข้อเสนอแนะของเธอเกี่ยวกับการจัดการเหตุการณ์นี้ได้รับการอนุมัติอย่างรวดเร็วจากรัฐบาลนอร์ดิก รัฐบาลตระหนักดีถึงความเกลียดชังสิ่งแวดล้อมสุดโต่งของประชาชน และสถานการณ์ที่กล้าโกรธแต่ไม่กล้าพูดออกมา บัดนี้มีโอกาสอันดีที่จะลงมือจัดการกับพวกเขา ใครก็ตามที่คว้าโอกาสนี้ไว้ได้ก็ถือเป็นวีรบุรุษ แน่นอนว่า สิ่งเดียวที่ดูไม่ดีนักในเรื่องนี้คือการต้องฉุดรั้งสวีเดนให้ตกต่ำลงมา การแทรกแซงในระดับชาติทำให้สวีเดนตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก หากสวีเดนสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ดี ในสายตาประชาชนสวีเดนก็เป็นเพียงการชดเชย หากล้มเหลวสวีเดนจะต้องรับผิดแทนในทางกลับกันไม่ว่าสวีเดนจะจัดการกับสถานการณ์อย่างไร ประเทศนอร์ดิกก็ยังคงถูกมองว่าเป็นวีรบุรุษ ดังนั้น รัฐบาลนอร์ดิกจึงได้เปิดเผยรายละเอียดทั้งหมดของเหตุการณ์นี้ต่อสื่อมวลชน ส่งข้อมูลนี้ไปยังสวีเดนผ่านช่องทางการทูต และแถลงต่อสื่อมวลชนต่อสาธารณะในเวลาเดียวกัน เฮเลนา บอนแฮมคาร์เตอร์กล่าวกับสื่อมวลชนอย่างหนักแน่นว่า ในฐานะราชินีแห่งประเทศนอร์ดิก ดิฉันขอเรียกร้องให้ตำรวจนอร์ดิกลงโทษผู้ฝ่าฝืนกฎหมายเหล่านี้อย่างรุนแรง ซึ่งเป็นผู้ก่อกวนระเบียบสังคมปกติของประเทศนอร์ดิก ผู้ที่ละเมิดกฎหมายของประเทศนอร์ดิกอย่างร้ายแรงควรถูกส่งตัวไปยังหน่วยงานตุลาการของประเทศนอร์ดิก และบุคคลอื่นๆ ควรถูกเนรเทศออกนอกประเทศดิฉันยังเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองสั่งห้ามบุคคลเหล่านี้เข้าประเทศนอร์ดิกเป็นเวลา 10 ปี นอกจากนี้ดิฉันขอเรียกร้องต่อรัฐบาลสวีเดนให้ดำเนินการสอบสวนองค์กรนี้อย่างละเอียดถี่ถ้วน ซึ่งใช้การคุ้มครองสิ่งแวดล้อมเป็นข้ออ้างในการสะสมความมั่งคั่งและก่อกวนชีวิตของชาวยุโรปและธุรกิจอย่างร้ายแรง ดิฉันขอเรียกร้องให้พวกเขาจงเปิดโปงการกระทำที่สกปรกและผิดกฎหมายทุกรูปแบบ และลงโทษพวกเขาอย่างรุนแรงดิฉันหวังว่ารัฐบาลสวีเดนจะสามารถดำเนินการสอบสวนที่ยุติธรรม มีประสิทธิภาพและรวดเร็วรวมถึงจัดการเรื่องนี้อย่างเปิดเผย เป็นธรรมและรวดเร็วเพื่อกำจัดคนชั่วเหล่านี้ให้หมดสิ้นไปจากยุโรป หลังจากถูกสื่อหลักรายงานวิดีโอของเฮเลนาบอนแฮม คาร์เตอร์ก็กลายเป็นพาดหัวข่าวทั่วยุโรปทันที และกลายเป็นเนื้อหาที่ได้รับความนิยมสูงสุดบนโซเชียลมีเดียและแพลตฟอร์มวิดีโอ ไม่มีใครคาดคิดว่าสมเด็จพระราชินีเฮเลนา บอนแฮมคาร์เตอร์ผู้ซึ่งทรงมีอิทธิพลเทียบเท่ากับเหล่าคนดัง จะทรงออกพระบรมราชโองการด้วยพระองค์เองให้รัฐบาลนอร์ดิกจับกุมนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมหัวรุนแรงเหล่านี้ และถึงกับทรงเรียกร้องโดยตรงในวิดีโอนี้ให้รัฐบาลสวีเดนลงโทษองค์กรของพวกเขาอย่างรุนแรง สิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจว่าประเทศอื่นๆ ได้รับผลกระทบจากคนเหล่านี้มาเป็นเวลานานแล้ว แต่กลับมีเพียงไม่กี่คนที่ถูกจับกุมจริง แม้แต่ผู้ที่ถูกกักขังในเชิงสัญลักษณ์ก็ได้รับการปล่อยตัวอย่างรวดเร็วหลังจากถูกตำหนิ โดยไม่มีกระบวนการทางกฎหมายใดๆเพิ่มเติมความจริงที่ว่ามีผู้ถูกจับกุมพร้อมกันกว่า100 คน และกระบวนการยุติธรรมได้รับการจัดการโดยตรงจากทางการนอร์ดิกนั้น เป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ท่าทีที่แข็งกร้าวของพระราชินีเฮเลนายังได้รับการสนับสนุนจากหลักศีลธรรมอันดีงาม ในฐานะสมเด็จพระราชินีแห่งประเทศนอร์ดิก พระองค์มิได้ทรงเมตตาต่อผู้ฝ่าฝืนกฎหมายเหล่านี้ที่ก่อกวนระเบียบของชาวนอร์ดิก ทำให้พระองค์เป็นแบบอย่างแห่งความเมตตากรุณา ชาวยุโรปต่างตื่นเต้นและแสดงการสนับสนุนและชื่นชมพระนางเฮเลนาทางออนไลน์ ในวิดีโอนี้พระราชินีเฮเลนาไม่เพียงแต่สง่างามและงดงามเท่านั้น แต่พระสุรเสียงของพระองค์ถึงแม้จะไพเราะแต่ก็ทรงพลังและทรงพลังมากๆ และคงความมั่นคงอันไม่เปลี่ยนแปลงของเธอ ผสานกับความงามไร้ที่ติของเธอทำให้เสน่ห์ของเธอเพิ่มขึ้นถึงขีดสุดในทันที ยุโรปได้แยกตัวออกจากศูนย์กลางวัฒนธรรมของโลกมานานกว่าศตวรรษ และในช่วงเวลาดังกล่าวแทบจะไม่มีการสร้างรูปเคารพประจำชาติเลย แต่ในปัจจุบันเฮเลนา บอนแฮม คาร์เตอร์ยังคงมีองค์ประกอบครบถ้วนของรูปที่ควรเคารพประจำชาติยุโรป รูปลักษณ์ภายนอกของเธอไร้ที่ติ ฐานะของเธอไม่มีใครเทียบ เสน่ห์ของเธอก็ไม่มีใครเทียบ และที่สำคัญที่สุดมนุษยธรรมของเธอเปล่งประกายเจิดจรัส ไม่เพียงแต่สร้างแรงบันดาลใจ แต่ยังปราศจากข้อบกพร่องใดๆ ชาวยุโรปรักเธออย่างสุดหัวใจ ทั้งชายหญิงและแม้แต่เด็กต่างยกย่องเธออย่างสูง อิทธิพลเชิงบวกนี้แผ่ขยายไปทั่วยุโรปอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน แม้แต่ในประวัติศาสตร์เพราะยุโรปไม่เคยสงบสุขสงครามดำเนินมาหลายพันปีรูปเคารพในประเทศหนึ่งอาจเป็นเหมือนปีศาจในอีกประเทศหนึ่ง เป็นเรื่องยากที่จะพบใครสักคนที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกอย่างนี้ หลายคนในโลกออนไลน์ถึงกับกล่าวว่า สมเด็จพระราชินีนาถแห่งยุโรปพระองค์สุดท้ายที่มีพระทัยแน่วแน่ เช่นนี้คือ สมเด็จพระราชินีแคทเธอรีนที่สองแห่งรัสเซียในปีค.ศ. ศาลา 1762 ซึ่งทรงยึดครองราชย์โดยการรัฐประหาร เกียรติยศของเฮเลนา บอนแฮมคาร์เตอร์ได้ขึ้นสู่จุดสูงสุดแล้วเช่นกัน อย่างไรก็ตาม รัฐบาลสวีเดนกลับถูกวางตัวให้อยู่ในสถานะที่นิ่งเฉยอย่างยิ่ง เมื่อความผิดหลายอย่างขององค์กรนี้ถูกเปิดโปง สวีเดนเองกลับต้องรับผิดในเรื่องการกำกับดูแลที่ไม่เพียงพอ ทุกเดือนผู้คนทั่วยุโรปส่งเสื้อผ้ามือสองหลายร้อยตันไปยังสำนักงานใหญ่ขององค์กรในสวีเดน โดยผู้บริจาคเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายเอง เมื่อมาถึงสวีเดน องค์กรที่เรียกว่า องค์กรด้านสิ่งแวดล้อม นี้ได้บรรจุและขายเสื้อผ้าเหล่านี้ไปยังแอฟริกาอย่างโจ่งแจ้ง และทางการสวีเดนกลับไม่รู้เรื่องเลย ยิ่งไปกว่านั้นนี่ไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายที่สุด พฤติกรรมที่ร้ายแรงที่สุดคือการประท้วงที่มุ่งเป้าไปที่บริษัทบางแห่งโดยเฉพาะที่มีเจตนาแอบแฝง ด้วยผลกำไรพวกเขากลายเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดที่ผิดจริยธรรมในการแข่งขันทางการค้า บังคับให้ธุรกิจหลายแห่งต้องประสบกับภาวะขาดทุนหรือถึงขั้นล้มละลาย และทำให้พนักงานจำนวนมากต้องตกงาน หากหลักฐานนี้ชัดเจน หลายคนอาจต้องถูกจำคุกเจ้าหน้าที่สวีเดนจึงได้เรียกประชุมฉุกเฉินทันทีเพื่อหารือเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันและหาวิธีการรับมือ ในการประชุมเจ้าหน้าที่ได้ประณามเฮเลนาอย่างเป็นเอกฉันท์ โดยเชื่อว่าเธอกำลังใช้สวีเดนเป็นเครื่องมือในการไต่เต้าทางสังคมอย่างชัดเจน หลังจากการประณามเธอมาเป็นเวลานาน ในที่สุดพวกเขาก็ได้นั่งลงอย่างท้อแท้เพื่อหารือถึงขั้นตอนต่อไป ในตอนแรก รัฐบาลสวีเดนเพิกเฉยต่อบุคคลเหล่านี้ เพราะแม้จะมีพฤติกรรมสุดโต่ง แต่พวกเขาก็เป็นผู้นำในด้านสิ่งแวดล้อมของยุโรปก่อนที่จะล่มสลาย ตามหลักเหตุผลแล้วประเทศที่มีผู้นำเช่นนี้จำนวนมากถือเป็นผู้นำในการปกป้องสิ่งแวดล้อม ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ด้วยชื่อเสียงที่โด่งดังไปทั่วโลกของสาวสิ่งแวดล้อม สวีเดนได้กลายเป็นศูนย์กลางด้านสิ่งแวดล้อมของยุโรป ความสำเร็จของเธอหมายความว่าบ้านเกิดของเธอจะได้รับประโยชน์ ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ทุกฝ่ายได้ประโยชน์ อย่างไรก็ตาม สวีเดนไม่ได้คาดการณ์ถึงการล่มสลายอย่างรวดเร็วของผู้บุกเบิกด้านสิ่งแวดล้อมเหล่านี้ การจับกุมผู้คนหลายร้อยคนในแถบสแกนดิเนเวียได้ปิดกั้นขบวนการด้านสิ่งแวดล้อมขนาดใหญ่ทั้งหมด ส่งผลให้รัฐบาลตกเป็นเป้าความสนใจ บัดนี้ยุโรปทั้งหมดกำลังรอคอยแถลงการณ์ต่อสาธารณะจากรัฐบาลสวีเดน ซึ่งในทางปฏิบัติแล้วคือการบังคับให้พวกเขายอมรับความรับผิดชอบ แม้จะรู้สึกผิดหวังแต่รัฐบาลสวีเดนก็รู้ดีว่าไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องประกาศต่อสื่อมวลชนถึงการสืบสวนองค์กรด้านสิ่งแวดล้อมในประเทศอย่างละเอียดถี่ถ้วน ยอมรับการตรวจสอบจากสาธารณชนและเผยแพร่ผลการตรวจสอบโดยเร็วที่สุด ณ ขณะนั้นเมื่อสวีเดนยืนหยัดและยอมรับผลการตรวจสอบ สาธารณชนยุโรปกลับมองว่านี่เป็นชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของเฮเลนาเพียงผู้เดียว ส่งผลให้ความนิยมของเฮเลนาพุ่งสูงขึ้นไปอีก ทำให้เธอกลายเป็นไอดอลของชาติทั่วทั้งยุโรป